ต้น ต้น ต้น
อะไรแม่
นี่จะได้ทำไมนักหนาฮะคอมอ่ะพักบ้างสิลูกแล้วนี่อะไรเนี่ยเปิดทั้งแอร์โน้ตบุ๊กคอมพิวเตอร์มันเปลืองไฟรู้ไหมไฟจะหมดโลกอยู่แล้ว
เนี่ยก็ชอบเวอร์อย่างเงี้ย
แล้วหัดกินข้าวกินปลาซะบ้างนะ
ให้ลงไปกินในข้าวแกงถุงบ้าๆนั่นนะไม่ลงกินหรอกจีพ่อว้า แม่ลงไปเถอะ
พรุ่งนี้ก็จะสิบแปดแล้วนะ
สวัสดีแม่
นี่ต้นไปไหนมาฮะนี่มันกี่โมงกี่ยามแล้วลูกแม่โทรไปทำไมไม่รับสายปิดเครื่องทำไมแม่เป็นห่วงรู้ไหม
เนี่ย แม่ก็ชอบบ่นเนี่ยพ่อถึงหนีไปอ่ะ เนี่ย
แม่เป็นห่วงรู้ไหม
แม่ก็ชอบบ่นเนี่ยพ่อถึงหนีไปอ่ะพ่อถึงหนีไปอ่ะพ่อถึงหนีไปอ่ะ
เชื่อใจอะไรอ่ะคุณจะให้ฉันเชื่อใจอะไรนี่มันเกือบเดือนกว่าแล้วที่คุณเป็นแบบเนี้ยถ้าคุณยังเป็นแบบนี้อยู่นะไม่ต้องมาอยู่แล้วบ้านหลังเนี้ยไปอยู่ที่อื่นเลยไป
วันนี้แม่ทำไข่เจียวให้ต้น แต่มันออกมาไม่ค่อยดีเท่าไหร่อ่ะ ทอดไหม้เสียไปตั้งหลายฟองแน่ แต่แม่ก็ทำดีที่สุดแล้วนะ แม่เป็นแม่ที่แย่เนาะ ทำแค่ไข่เจียวให้ลูกก็ไม่ได้
แม่
สุขสันต์วันเกิดนะลูก
แม่ แม่ ต้นขอโทษแม่ แม่ตื่นแม่
จะไปไหนน้อง เฮ้ยไอติดแล้ว
แม่
แม่ของคุณต้องได้รับการรักษาด่วน ซึ่งตอนนี้ไฟโรงพยาบาลของเรามีปัญหา ไฟสำรองก็เหมือนจะชำรุด ช่างประจำโรงพยาบาลของเราก็เกิดลากะทันหัน
ผมเล่นมาผมขอลองหน่อยได้ไหมครับ ผมนึกไม่ออกเลยว่า ถ้าตอนนั้นเกิดไม่มีไฟใช้ขึ้น มันจะเกิดอะไรขึ้นบ้าง ผมคงต้องสูญเสียคนที่รักผมหมดหัวใจไป และที่สำคัญเหตุการณ์นี้มันทำให้ผมรู้ว่าไฟฟ้าพลังงานมีความสำคัญแค่ไหน ผมไม่รู้ว่าคนอื่นจะคิดยังไง
ป่ะเราไปกินข้าวกัน
สำหรับผม มันคงแย่ ถ้าหากพรุ่งนี้ไม่มีพลังงาน
แป๊บนึงครับแม่